น้องวีวีลูกสาวแท้ๆของต้อมรัชนีกร มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องเลยสำหรับนักแสดงสาวมากฝีมืออย่างต้อมรัชนีกรเพราะถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าต้อมนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปี ไม่ว่าจะเป็นผลงานการแสดงหรือผลงานการเป็นพิธีกรปัจจุบันอายุ 51 ปี นอกจากนี้ต้อมยังมีลูกสาวที่สวยมากๆอีกด้วย โดยชื่อว่าน้องวีวีเวอโรนิกาวัสฟีซึ่งเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกัน วันนี้เราเลยจะพาทุกคนไปส่องภาพล่าสุดและส่องประวัติคร่าวๆของน้องวีวีกันน้องวีวีมีประวัติการศึกษาที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เพราะจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี และกำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยศิลปากร โดยในสมัยที่เธอเรียนอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี น้องวีวีเคยทำสัญญาข้อตกลงกับแม่ว่าตัวเองจะต้องได้เกรดมากกว่า 3.7 ถึง 3.8 ขึ้นไป และก็สามารถทำได้ เพราะได้เกรดสวยตามที่ตกลงไว้กับแม่มาตลอดโดยในปัจจุบันน้องวีวีก็ได้เข้าศึกษาต่อที่วิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยศิลปากรนั่นเอง นอกจากนี้ยังเป็นสาวกิจกรรมด้วย เพราะชื่นชอบการร้องเพลงมาก จับไมค์ร้องเพลงทีไรก็มีเสน่ห์น่าหลงใหลมาก แถมน้องวีวียังเคยเรียนตีกลอง และยังเคยเข้าประกวดเวที ACT Music Award 2015 ด้วย นอกจากนั้นยังเคยมีผลงานการแสดงละครมาแล้วด้วย ส่วนเรื่องของความสวยนั้นบอกเลยว่าลูกไม้หล่นใต้ต้นชัดๆ เพราะว่ายิ่งนับวันน้องวีวีก็ยิ่งฉายแววความสวยตามแม่ไปติดๆ แถมยังมีไลฟ์สไตล์ที่น่าสนใจมากอีกด้วย และก็ยังเป็นสาวสุดเซ็กซี่สายฝอ บอกเลยว่าครบเครื่องเก่งสวย ได้แม่มาเต็มๆ ลูกไม้หล่นใต้ต้นชัดๆ